นาริจาเรียนรูฟูฟู ฟู ฟูฟู 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง สาม สาวจาก (G)I-DLE นะครับนั่นก็คือมิยอน โซยอน และก็มินนี่นั่นเอง เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับมินนี่ มิยอน และก็โซยอนนั้นได้มีการถ่ายแบบให้กับนิตยสาร DAZED KOREA นะครับซึ่งก็เป็นการถ่ายแบบที่เก๋แล้วก็ปังมากๆเลย สามสมาชิกตัวแทนจาก (G)I-DLE นะครับได้รับโอกาสให้มาถ่ายแบบให้กับนิตยสาร DAZED KOREA ซึ่งเป็นนิตยสารชื่อดังมากๆเลยนะครับและการถ่ายแบบครั้งนี้ของสามสาว (G)I-DLE นั้นเนี่ยก็ปังมากๆเช่นเดียวกันแฟนๆและก็ชาวเน็ตเนี่ยชื่นชมการโพสท่า inner ของทั้งสามสมาชิกจาก (G)I-DLE มินนี่ มิยอน โซยอนอย่างมากมายเลยนะครับที่สำคัญนั้นเนี่ยเสื้อผ้าที่สาวๆใส่ในคอลเลกชันนี้นะครับหลายๆคนนั้นเนี่ยตื่นเต้นกันมากๆเลยเพราะว่าเป็นคอลเลกชันที่สวยแล้วก็เก๋มากๆและก็ยังเป็นสไตล์ที่เข้ากันได้ดีมากๆกับสามสาว (G)I-DLE เลยโดยรูปภาพเหล่านี้นะครับก็มีการเปิดเผยมาจากนิตยสารแฟชั่น DAZED KOREA นั่นเองในครั้งนี้นะครับสามสาวจาก (G)I-DLE ก็ได้รับเชิญมานะครับให้ถ่ายแบบสุดปังมีทั้งเซตเดี่ยวเซตคู่แล้วก็เซตรวมกันเลยสามคนนะครับและที่พิเศษไปมากกว่านั้นนะครับการถ่ายแบบในครั้งนี้เนี่ยทั้งสามสาวจาก (G)I-DLE นั้นเนี่ยก็ได้ทำงานร่วมกันกับแบรนด์เสื้อผ้าระดับโลกเลยอย่าง Adidas นะครับแล้วก็ Gucci ซึ่งทั้งสองแบรนด์นี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่หลายๆคนนั้นรู้จักแล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเลยการถ่ายแบบครั้งนี้นะครับสามสาวนั้นเนี่ยก็ได้ทำงานร่วมกันกับทั้งสองแบรนด์นี้โดยได้นำเอาเสื้อผ้านะครับจากทั้งสองแบรนด์เนี่ยมา matching กันเข้ากันได้ดีแล้วก็ลงตัวกันได้ดีมากๆทั้งเสื้อผ้าจากทั้งสองแบรนด์แล้วก็บุคลิกของทั้งสามคนเป็นการถ่ายแบบที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับแถมยังเป็นเสน่ห์ที่แตกต่างกันสามแบบสามสไตล์เลยอย่างที่หลายๆคนเนี่ยพูดกันแล้วก็ชื่นชมกันนะครับว่าสมาชิกจาก (G)I-DLE นั้นเนี่ยในตอนนี้ทั้งห้าสาวมีสไตล์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับแต่ละคนเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยและในการถ่ายแบบครั้งนี้นะครับสามตัวแทนจากวง (G)I-DLE มินนี่มิยอนแล้วก็โซยอนนั้นก็เป็นสามคนที่มีสไตล์ที่แตกต่างกันอย่างมากมายเลยพอมารวมตัวกันทั้งสามคนนะครับอยู่ในลุคของเสื้อผ้าสองแบรนด์ที่มีความแตกต่างสไตล์กันเช่นเดียวกันเนี่ยมันก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยลงตัวกันได้ดีมากๆเป็นความแตกต่างที่มีสไตล์มีความเก๋ไก๋สไลเดอร์มากๆเลยนะครับที่สำคัญนั้นเนี่ย inner ของทั้งสามคนนั้นก็โพสต์ออกมากันได้แบบเจ๋งมากๆ cool มากๆและก็มีความเป็นนางแบบมืออาชีพมากๆเลยแฟนๆและก็ชาวเน็ตอีกหลายคนเลยนะครับหลังจากที่ได้เห็นรูปภาพของทั้งสามคนนี้ปล่อยออกมาแล้วเนี่ยก็ฮือฮากันมากๆโซยอนนะครับได้รับคำชื่นชมไปมากๆเลยว่าเธอนั้นเนี่ยเป็นคนที่ดูเก๋มากๆการแต่งตัวของโซยอนนั้นทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากแต่งตัวตามเป็นการแต่งตัวที่ดูง่ายดู cool แต่ก็มีความเท่ความเก๋เป็น everyday look ที่ดีมากๆเลยสำหรับมิยอนนะครับก็มีคนชื่นชมในเรื่องของความ visual ที่สำคัญนั้นเนี่ยการแต่งตัวของมิยอนในลุคของนิตยสาร DAZED KOREA ครั้งนี้เนี่ยแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตนะครับก็ต่างพูดกันว่าลุคของมิยอนนั้นมีความเป็นคุณหนูม มากๆ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ของความเท่ความ cool ไว้อยู่ และสำหรับสาวมินนี่ของเรานะครับแฟนๆเนี่ยชื่นชมกันมากๆเลยกับการโพสท่าที่เจ๋งมากๆ มีความเป็นนางแบบมืออาชีพนะครับและหุ่นของมินนี่กับชุดที่เธอใส่ในการถ่ายแบบครั้งนี้เนี่ยก็ปั๊วปังอลังการมากเวอร์เซตเดี่ยวของแต่ละคนก็เปิดเผยเสน่ห์ของแต่ละคนออกมาได้ดีมากๆ เซตคู่ที่แยกกันถ่ายนะครับก็เปิดเผยให้เห็นความน่ารัก ความละมุน ความเข้าคู่กันได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นมินนี่มิยอน หรือว่ามินนี่โซยอน หรือว่าโซยอนกับมิยอน แต่ละคู่ก็มีการโพสท่ามีเคมีที่ลงตัวแตกต่างกันไป และพอมารวมกัน สาม คนนะครับเคมีทุกอย่างเนี่ยยิ่งลงตัวกันได้ดีมากๆ เพิ่มความจึ้งเสริมความปังเข้าไปอีกเนี่ยทำให้ภาพเนี่ยดู impact มากๆเลยแฟนๆหลายๆคนชื่นชมกันจริงๆนะครับกับการถ่ายแบบครั้งนี้ของสามสาวตัวแทนจาก (G)I-DLE ซึ่งก็ถือว่าในตอนนี้นะครับงานเนี่ยชุกชุมมากเลยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นวาไรตี้ออกรายการต่างๆ รวมไปถึงเทศกาลดนตรีของแต่ละมหาวิทยาลัยนะครับที่เชิญ (G)I-DLE นั้นให้ไปร่วมงาน นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีงานถ่ายแบบขึ้นคอนเสิร์ตต่างๆ แถมในตอนนี้เนี่ยก็จะมี World Tour อีก เรียกได้ว่าแต่ละคนนั้นนะครับก็ต้องแบ่งกันรับงานไป อย่างในนิตยสารครั้งนี้ก็มี สาม สาวจาก (G)I-DLE มาถ่ายแบบ งานออกวาไรตี้ก็มีอูกีและก็ชูวานะครับอย่างที่ไปออกมาล่าสุดนี้นะครับอย่างเทป special พิเศษนะครับเป็นตอนพิเศษของรายการ Weekly Idol (G)I-DLE เนี่ยก็ได้มีการส่งตัวแทนไป สอง คนนะครับนั่นก็คือชูวาแล้วก็อูกีนั่นเอง ซึ่งก็เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆมากๆเลย เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยไปปล่อยโก๊ะปล่อยไก่กันเต็มที่มากๆเลยนะครับในรายการก็ต้องดีใจแทน (G)I-DLE แล้วก็แฟนๆมากเลยนะครับที่ในตอนนี้นั้นเนี่ยสาวๆ (G)I-DLE ทุกคนนั้นมีงานชุกงานชุมกันมากๆ รับงานกันแทบไม่ไหวแล้วทางค่าย Cube Entertainment เนี่ยก็ออกมาขิงเช่นกัน ว่าในตอนนี้นั้นมีคนติดต่อเข้ามาจ้างงานสาวๆ (G)I-DLE กันอย่างมากมายเลย เรียกได้ว่าสายแทบไหม้นะครับแต่ว่าก็ต้องเลือกรับงาน เพราะว่าไม่สามารถรับได้ทั้งหมดจริงๆ ยังไงก็ตามนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ (G)I-DLE นั้นใครที่เป็นเหล่า Neverland มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง ได้เห็นรูปจากนิตยสาร DAZED Korea ที่สามสาวจาก (G)I-DLE มินนี่โซยอนมิยอนได้ไปถ่ายมาแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้าง ชอบลุคไหนของใครกันมากที่สุดเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อมก k-pop ของเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมนะครับชอบก็ฝากแชร์คลิปของเราออกไปข้างนอกกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับทุกคนสวัสดีครับ อันยอง